อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็หายหายไปนานเลยนะครับ ก็ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ผมจะมาเออ มันมีสูตรของ FC อยู่สูตรหนึ่งนะครับ ก็ เขาทิ้งไว้นานแล้วแหละสูตรสุ่มผลนะครับ ก็ผมจะมาสุ่มผลให้สูตรของเขานะครับ เขาสูตรของเขาก็คือให้ตีแชงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่ skill ผลใส่ใส่บอทสุ่มให้หมดนะครับ แล้วก็แค่นั้นสุ่มเขาบอกว่าเขาได้ผลมังกรนะครับห้าครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมจะสุ่มสอง ไอ ดี เนาะ เดี๋ยวผมจะหาก่อนว่ามันมี ไอ ดี ไหนที่เอ้ยไม่ใช่มันมีเซิร์ฟไหนที่แชงคูดเกิดไหมก็เซิร์ฟนี้มันไม่เกิดนะครับ ไป โอเคมานะครับเซิร์ฟนี้แชงคูดมันเกิดนะครับ นี่ ก็นี่เลยเนาะก็ เขาบอกว่าให้ตีแชงคูดนะครับ ก็ตีไป โบง โอเคฮะก็ตีแชงคูดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็ นี่นะครับ ก็ใส่ skill ใส่ตัวสุ่มผลนะครับ skill ทุก skill เนาะก็ผมมีอยู่แค่สาม skill นะครับ skill แปลงร่าง skill ทุบพื้นแล้วก็ skill ด้วยไปกระโดดนะครับพาตื่นเนาะ ต่อไป skill ที่หนึ่ง skill ที่สองนะฮะ เอ๊ะมันติด bug อะไรแล้วไปเนี่ย โอเคครับแล้วก็ skill ที่สามเนาะ โอเค ก็ใช้สูตรทั้งหมดแล้วนะครับ อุ้ยได้ไปแล้ว มาในสูตรต่อไปนะครับ ก็เขาบอกว่าให้สุ่มเลยนะครับ ก็ ยืนตรงนี้แหละ ไม่ได้กระโดดนะครับไป ใช้เงินไปสองแสนเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาใหม่แล้วกัน สองแสนหนึ่งสองโบะ สุ่มไปแล้วนะครับ ก็ผลที่ได้นะครับบูม <laughs> ผล smoke นะครับด้วยผล smoke เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเอ่อ เดี๋ยวไปตรงไหนดี ที่เดิมแล้วกันก็จากคลิปที่แล้วนะครับ มาใต้นี้เนาะ นี่ไม่ใช่คลิปที่แล้วผม drop ไปข้างบนนี่ drop ไปตรงนี้นะครับ ครับ drop ไปแล้วนะครับ ก็เผื่อมีคนมาเก็บเนาะเซิร์ฟนี้มันผมเลือกเซิร์ฟที่ไม่มีคนนะครับแล้วก็ไอ คนนี้ที่เข้ามาก็เป็นโปรเนาะก็ ค่าหัวมันสองแสนห้าครับดูก็รู้ว่าเป็นโปรแล้วค่าหัวไม่ขึ้นเลย ไปต่อนะครับ ไปดีต่อไปกัน ก็มาในรหัสที่สองนะครับ ก็รหัสหลักเนาะแต่ว่าไม่ค่อยเล่น Blox Fruits นะครับเซิร์ฟนี้แชงก็เกิดนะครับ ก็นี่ มาเซิร์ฟนี้ ไอ ดี เร็วไม่ค่อยเยอะนะก็ต้องตั้งใจตีนะ รีบตีรีบตีรีบตี เอ้ยบอสลิงก็เกิดนะครับ ก็แต่ว่าเดี๋ยวศูนย์แตกนะครับ ก็ยังไม่ตีเนาะ ทำไมโทรศัพท์มันกดปุ่มยากจัง โอเค ตายครับ ก็ตีแทงฟูดนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อไปนะครับก็ใช้ skill ผลปีศาจทั้งหมดใส่ตัวสุ่มผลเนาะ ก็มา skill แรกครับก็เป็นตื่นหมดเลยยกเว้น skill สุดท้ายนะครับก็มันเหมือนกันกับที่ไม่ตื่นก็เลยไม่ได้ทำตื่นนะ เปลือง fragment นะครับ ต่อไป แดชพลาดนะครับแดชพลาด <laughs> ก็สุ่มไปนะครับรหัสนี้ดูซิว่าจะได้อะไร ก็ใช้เงินหนึ่งแสนนะ แปดสุ่มไป ชิป ก็ดูนะครับว่าได้ผลอะไรไปเปิดที่อื่นเลยไปเปิดตรงนี้เปิดตรงที่ผมวางของปีศาจนะครับเตรียมวางเลยเนาะ ก็เขาบอกว่าสุ่มด้วยผลมังกร <laughs> หนึ่งสองชิป โอ้โห บากี้นะครับ เมื่อกี้ผมไปสุ่มโลกสองดีกว่า จะได้เอาไปแบบลงดันหรืออะไรอย่างนี้ได้ครับก็เซิร์ฟนี้ก็เหมือนเดิมครับมันเป็น มีแต่โปรเนาะเซิร์ฟนี้ มีอยู่สองสามคนเอาคนนี้ ค่าหัวสามแสนไม่ไม่น่าเอาผลบากี้มั้งก็ ผมจะ drop ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ drop ไป โอเค เอ้าอะไรนะติด bug drop ไปนะครับ โอเค drop ไปละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มันอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับเกือบเกือบห้านาทีเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะไปตีบอสลิงนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่กันว่างเฉยๆแล้วก็เดือนนี้ก็ผมเพิ่งโพสต์ไปนะครับอาจจะมีคลิปลงประมาณ สามสี่ คลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ